ให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักครับ ผักก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับวันนี้ก็ สิพอขายแล้ว สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมีผักอีหยังแหน่นะครับมื้ออื่นก็สิได้ตัดไปขายนะครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ก็ อันนี้เป็นกล้ำดอกกล้ำดอกครับ กล้ำดอกงามงามกำลังจะดอกแล้วครับนี่กำลังออกดอกแล้ว อันนี้ก็ตั้งพุ่นกับ คะน้าครับ ทางพุ่นกับคะน้า ทางพี่กับกวางตุ้งครับนี่กำลังตุ้งกวางตุ้งกำลังออกดอก กวางตุ้งฮ่องกงคนว่าเนี่ย ต้นใบใหญ่บ่สูงดอกครับแต่ว่าที่ออกดอกแล้วเด้อ
ต้นอวบดีโอ้
ออกดอกดีนี่เขามักซ้ำนี่เลยไปขาย ก็หาแต่ดอก กำลังออกดอกที่นะครับกันไปขายอ่ะ บ่มีดอกเขาว่า มันกินบ่แซ่บมันว่ากินใบอันนี้ก็อยากกินดอกกินต้นนั่นครับ นี่จะพาพี่น้องมาเบิ่งครับ กวางตุ้งฮ่องเต้ สุดพุ่นละยาวไปพุ่นครับ ประมาณ 30-40 เมตรนั่นนี่เฮ็ดแป้งยาวครับ นานยาวไปเลยนี่ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ก็สลัดครับสลัดใน ปลูกไม้แปะไม้ ครับ ก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับนี่คะน้า ต้นคะน้านี่ก็ ตั้งปีก็มะเขือเทศ อันนี้ก็
สม
บักฮุง
สมพันธุ์กันอยู่
นี่ก็มาผสมผสานครับคืออื่นว่า ปลูกผักผสมผสานกันหลายอย่างหลายแนวมะเขือเทศกับสลัดกับคะน้านี่ครับ นี่อันนี้ครับอันนี้ก็ ปลูก โหระพากำลังจะเกิดบักฮุงไปพุ่น นี่ก็คะน้าครับคะน้านี่ หน้าบักฮุง ต้นบักฮุงก็งามครับ แต่ว่าพันธุ์อิหยังนี่ก็บ่ฮู้ดอกเด้อนี่
ก็แจกมา
ก็แจกมาครับแล้วเอามาปลูก เพราะว่าสุดท้ายสิกินหน่วยสุกแล้วนี่บ่ได้ ตำส้มแล้วว่านี่ ครับ อันนี้ก็ชมพู่ครับ คำตาเอามาให้ครับมันชูชมพู่บักเมียวครับว่านี่ กำลังได้ปรุงดอกโอ้ตั้งใจยังกินใบมันครับมัน ชมพู่มะเมียว โอ้กำลังปรุงอันนี้แดงจึงครึ่งเลยงามครับ ตั้งพุ่นโอ้ตั้งพี่กะ มาเบิ่งนี่ครับบักพริก เอิ้นบักพริกขี้หนูบ่นี่
คือกุนสั้น
ต้นสั้นน้อยๆแต่ดอกมันเบิ่งลังแต่หน่วยลังแต่หน่วยจอหลายหลาย
ดอกล่ะ
นี่ทางพี่ก็ ผักอีตูไทยครับ ผักอีตู ปลูกหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับพี่น้อง ทางพุ่นก็ ผักกาดฮ่องเต้มันครับ
เรื่องต้นหอมใหญ่บ่
นี่ก็ ต้นหอมครับ คือน่ะหอมแขกว่านี่
แขกบ่ได้ปลูก
หอมแขกเบื้องต้นโอ้ยต้นใหญ่ต้นยาวครับ นี่ต้นสินั่งเลยครับ จุข้างผมแล้วเลยนี่ มันงามแฮงครับกำลังลงหัวแล้วนี่ นี่
โอ้ยตัวนั้นไหมคุณ
นี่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 
อืม
ครับ หัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ ให้เบิ่งครับ หัวใหญ่ครับ นี่คือกันเลยครับ
เริ่มหัวแล้วแต่ว่าบ่ทันได้แก่
นี่ มันก็คือพอ
เชื่อสิขุด
ขุดแล้วนี่
สิขุด
มีหน่วยโอ้มีหัวบ่นี่
หน่วยเต็มอยู่
หน่วยลงใต้ด้วยครับมันนี่ <laughs> หน่วยลงกันดิน
อันนั้นหวานหน่วยบ่
หน่วยลงกันดินมันก็ขึ้นเทิงของเขาดังมันตัวนี้ ตอนพี่ก็ หอมแบงครับนี่ โรคโควิดมันระบาดเลยไปไสมาไสไปขายกันยากย่านครับ
ขายที่ลำบากนะ
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะสิปลูกผักแล้วอ่ะจะไปขายก็ย่าน ยากครับ นี่ก็ผักชีจีน ผักชีจีนงามงามเห็นไหมว่าเกิดสิลกไปขายคือกันเลยมื้ออื่นครับ ผักชีจีนไว้นี่ไปนี่ครับลกมาเรื่อยๆแน่ละครับนี่ขายมานี่ถ้าพูดก็ขายไปแล้วครับ
ขายซุมื้อเลย
ว่าเดินว่าสิเอาไปขายอีกครับ อันนั้นครับผักบุ้งครับ นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งก็งามครับ นี่สิลกไปขายคือกันและมืออื่นอื่นเช้าครับ นี่ผักชีครับผักชี ผักชีก็สิลกไปขายคือกันแหละครับนี่มื้ออื่นเช้า ซื้อเด้อมื้ออื่นเช้าครับ นี่ก็ สิปลูกหลายหลายอย่างนะครับ นี่คะน้าอะไรอย่างโอ้คะน้า สลัดครับสลัดที่10 บาทนี่ประมาณ3ต้น4ต้นครับนี่ผักชี อะไรก็ผักชีไม้ผักชีเหล้าครับ
จีนปลูกใหม่
ที่จีนน่ะตัวนี้รุ่นใหม่ครับ
รุ่นที่สาม
รุ่นที่3แล้วครับนี่นะ
ตัวหนึ่งในสองตัว
นี่ก็ ผักอีตูลาว ที่ครับว่าสิคั้นส้มนะครับเลยปลูกไว้ ผักผสมผสานอันนี้ก็ผักอีตูลาวที่ปลูกใหม่
ยิงนกตัวหนึ่งในสองตัวนี่
ครับอันนี้ก็ปลูกกล้วยครับ อันนี้กล้วยเอื้อนกล้วยหยัง
กล้วยส้ม
กล้วยส้ม เอื้อนตั้มส้มก็ได้นะครับพี่น้อง นี่กล้วยขาวครับ นี่ก็มาปลูก กวางตุ้งครับกวางตุ้งมาปลูกน้ำ ลงนี่ครับต้นกล้วย ก็เลย หดผักก็ได้หด กล้วยน้ำครับมันก็สิงามครับนี่เบิ่งทางนอครับ เบิ่งนอนี่มันออกมางามงามพี่น้อง นี่ บันทึกน้ำมาเนี่ยขึ้นมาเลยครับหดน้ำ นะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยก็สิงามอยู่ นี่กล้วยครับ
ตัวนี้สุกแล้ว
ต้นนี้มันเคยมาสุกไว้เลย
สุกทั้งต้น
บ่แม่นสุกหน่วยนะครับสุกต้น
สุกต้น
โอ
ตัวนี้สุกแล้วสุกทั้งต้นนี่
้ยบ่ได้ละตัดทิ่มนี่มันจะเป็นจังซี่วะฮะ
แต่มาซอยกินเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ต้นกล้วยสุกละ
สุกเหลืองห่วยๆครับ นี่ อันนี้ออกเครือแล้วนี่โอ้พอหักแล้วนี่
หักเลยหัก
นี่
ก็ไปแจวต้มแจว
พอหัก ไปห่อหมกแล้วนี่
ต้ม
หมกกบบ่นี่
พอไปต้มแจวนะ
โอ้
ป่นปลาทู
นี่ครับ ตอนห่อหมกนี่สิแซ่บเด้อครับเนี่ย ห่อหมกใส่หยังกับ ปีกล้วย
ใส่ปลาใส่หยังก็แซ่บ
อันนี้ก็ได้ไปแจวแล้วครับพี่น้องนี่มะม่วงนี่ มะม่วงยังนี่
กันแดงบ่โอ้ยหยังก็ หน่วยมันสิเป็นสีแดง
หน่วยสีแดงๆก็พันธุ์ยังนอนนี่
กันแดงบ่มีจังไดดอก
ซื้อเขามาปลูกนี่
ดอกแล้ว
ก็จะออกดอกแล้วตัวนี้กำลังจะเริ่มออกดอกครับ ก็ท่านท่วมหัวแล้วจะออกดอกแล้วครับ
มีหัวบ่ล่ะ ต้นที่งามแท้
มันงามงามซื้อบ่นี่ โอ้นี่ หัวยังน้อยเลย
มันบ่ทันใหญ่เนาะมันทันหมดเวลา เดี๋ยวนี้กำลังโจกำลังงวยเซล
นี่ว่าหัวลงดิน หน่วยลงดิน
หน่วยลงดิน
ได้พดพักตอนแรกนะครับแล้วมันนี่ก็ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปครับจะมีคลิปไปขายผักอีกหรือครับเนาะ แล้วมันนี่ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ